สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้น้าอุ๋ยมาเสนอคัน THINK FISH นะครับ ตัวนี้ของค่าย ASHINO นะ อ่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคันด้ามไม้ก๊อกแท้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นงานหน้าดินนะ โอเค แล้วก็ให้วงแหวนมาถึงสองวงเลยนะครับ นี่นะวงแหวนสีแดงนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวคันนะครับ เป็นคันกาไฟนะครับ คันกาไฟ weight จะอยู่ที่อ่ายี่สิบนะครับ ถึงสี่สิบปอนด์เลยนะครับ weight สายนะครับ นี่นะ weight เหยื่อนะครับ อยู่ที่เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นคันตกสวาย ตกปลาบึกตกหน้าดินนี่เหมาะเลยครับ อ่า เดี๋ยว นี่นะ ตัวนี้นะครับมีตั้งแต่คันแปดฟุตถึงสิบฟุตเลยนะครับ ตัวที่น้าอุ๋ยถืออยู่นะครับ เป็นคันสิบฟุตนะครับ ตัวนี้สายหน้าดินนี่แบบไม่ควรพลาดเลยนะครับ เหมาะมากเลยนะครับ weight ยี่สิบถึง สี่สิบ lb เลยนะครับ ตัวนี้สายหน้าดินผิดคิวนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับ พอสิบฟุตนะครับ ให้ไกด์มาจุกๆถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัวเลยนะครับแปดตัวนะนี่ไกด์นี่เป็นไกด์ตัว K นะครับ ไกด์เป็นไกด์ตัว K นะครับโครงหนาเลยนะครับ เหมาะมากๆนะครับ พันด้ายสีแดงนะครับ THINK FISH ASHINO ตัวนี้นะครับ สำหรับสายหน้าดินสายสวายสายปลาบึกนะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวน้าอุ๋ยจะ ยกอิฐบล็อกให้ดูนะครับอิฐบล็อกนี่น่าจะประมาณสามกิโลนะครับ เดี๋ยวมาดู action คันกันเลยครับผม ครับเดี๋ยวน้าอุ๋ยจะ test ให้ดูนะครับ ว่ายกอิฐบล็อกนะครับ ว่าตัวนี้นะครับว่าจะยกไหวหรือเปล่านะครับ คัน THINK FISH นะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเป็นตัว blank นะครับ เป็นตัว blank ไอ เอ็ม หก นะครับ แล้วก็ คิว เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ตันนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าความแข็งแรงของเขาเนี่ยจะยกอิฐบล็อกก้อนเนี่ยไหวหรือเปล่าเดี๋ยวนะนะลองดูนะครับ ว่าจะยกไหวหรือเปล่าอ่า กล้องถอยออกไปนะครับ ถอยถอยดูเลยเนี่ยให้ดู action กัน มันเป็นดู ยกไม่ขึ้นนะเอ้ยเรียบร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับ นี่นะ ดูดูดูความโค้งงอครับ ร้อยครับ นี่นะครับ เหนียวมากเลยนะครับ ดูความโค้ง action คันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ลอยนะครับเมื่อกี้ลอยแล้วนะ
ลอยแล้ว
โอเคนะครับ ก็อิฐบล็อกนี่น่าจะประมาณ สองสามโลได้เลยนะครับนะ แล้วก็มันเป็นสายเอ็นนะครับ มันยืดยืดหยุ่นนะครับ มันก็เลยทำให้ action คันออกเยอะนะครับ ก็คือดีเลยนะครับ เป็นไว้ให้น้านาประกอบพิจารณาในการตัดใจในการซื้อคันตัวนี้เลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คัน Think U ของค่าย ASHINO ครับ ร้านมีจำหน่ายที่ร้าน Andaman Fishing นะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านสาขาสำเงาหรือว่าแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เลือกดูได้เลยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็คือแบบแบงค์ห้าร้อยแบงค์หกร้อยหกร้อยมีทอนแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ มีตั้งแต่แปดฟุตถึงสิบฟุตนะครับ เหมาะกับสายหน้าดิน สายงานสวายบ่อ สายงานเหมาบ่อเหมานะครับ สวายแข่งหรือว่า ตกปลาบึกก็ได้เหมือนกันนะครับ ผิดคิวยังไงก็ได้นะครับ ตัวนี้เพราะว่าตะกี้ลองยกดูแล้วก็คือ action คันโค้งลงสุดเลย ลงสุดคนยังไม่หักเลยนะครับนะยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม